สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูบิ้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในวันนี้เราจะมาพบกันในบทเรียนเรื่องระบบสุริยะนะคะ หรือว่า Solar System นะคะ Planet and Friend นะคะ จะเป็นเนื้อหานะคะในระดับชั้นนะคะ มัธยมศึกษาปีที่ 3 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบทเรียนนี้เรียนไปแล้วนักเรียนจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ เรามาดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้บทเรียนนี้แล้ว สิ่งที่นักเรียนจะได้คือ 1. เพื่อศึกษาเกี่ยวกับระบบสุริยะ 2. เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจนะคะในเรื่องของระบบสุริยะ และก็ดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะ 3เนี่ยเพื่อส่งเสริมนะคะให้ผู้เรียนได้พัฒนานะคะทักษะทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็4เนี่ยเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยทราบถึงความสัมพันธ์นะคะของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ เรามารู้จักกับระบบสุริยะกันก่อน Solar System นะคะ ระบบสุริยะคือระบบดาวนะคะที่มีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลางนะคะ แล้วก็มีดาวเคราะห์เนี่ยเป็นบริวารและก็โคจรเนี่ยอยู่โดยรอบนะคะ เมื่อสภาพนะคะแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตเนี่ยสิ่งมีชีวิตก็จะเกิดขึ้นบนดาว นะคะ บนดาวเคราะห์นะคะ แล้วก็ดาวเคราะห์แต่ละดวงเนี่ยก็จะมีบริวารเป็นของตัวเองที่เราเรียกมันว่าดวงจันทร์ แต่จะมีดาวเคราะห์อยู่2ดวงนะคะที่ไม่มีบริวารคือดาวอะไร มีดาวพุธ กับดาวศุกร์ เดี๋ยวเราจะ เรียนต่อไปในเนื้อหาข้างใน ซึ่งนะคะระบบสุริยะเนี่ยจะมีดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นศูนย์กลาง แล้วก็มีดาวเคราะห์นะคะอีก8ดวง นะคะเป็น อะไรเป็นสมาชิกนะคะเป็นบริวารคือมีอะไรมีดาวพุธดาวศุกร์นะคะโลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์นะคะ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูน นะ ส่วนดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์จะเป็นบริวารของดาวเคราะห์แต่ละดวง อย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าแต่จะมีดาวอยู่2ดวง ที่ไม่มีบริวารคือดาวพุธและดาวศุกร์นะคะ ในระบบสุริยะเนี่ย นอกจากจะมีดาวเคราะห์แล้ว ก็จะมีดาวเคราะห์น้อย ดาวหางนะคะ อุกกาบาต แล้วก็พวกกลุ่มฝุ่นแก๊สนะคะ ที่เคลื่อนที่โคจรอยู่ภายใต้อิทธิพลแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์นะ ในเรื่องระบบสุริยะ นักเรียนอยากรู้อะไร เราอาศัยอยู่ที่ไหนนะ ดาวเคราะห์ดวงใดคือดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ จะเป็นดาวอะไร แล้วก็ในระบบสุริยะเนี่ยจะมีดาวเคราะห์ทั้งหมดกี่ดวงกัน และอีกหลายๆคำถามที่นักเรียนสงสัย เราจะมาหาคำตอบ ช่วยกัน ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เคล็ดลับการเรียน เพื่อให้นักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จในการเรียน ในเนื้อหาแต่ละครั้ง 1. นักเรียนเนี่ยต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม รวมทั้งตัว ร่างกายของเราก็ต้องพร้อมนะคะ ที่จะรับความรู้เข้าไป 2. จดบันทึกความรู้นะคะ แล้วก็สรุปเนื้อหาที่เป็นความเข้าใจของนักเรียนเอง และสำคัญมากที่ 3 คือทบทวนบทเรียน และถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรให้นักเรียนสอบถามกับคุณครูผู้สอนได้เลยนะคะ เรามาดูอันดับแรก Where is our solar system? ระบบสุริยะอยู่ที่ไหน ระบบสุริยะนะคะจะตั้งอยู่ในบริเวณวงแหวนของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะคะ หรือว่า Milky Way นะคะที่ชื่อว่าโอไลออนนะคะ ซึ่งจะเปรียบเสมือนกับวงล้อยักษ์ที่หมุนอยู่ในอวกาศนะคะ โดยระบบสุริยะเนี่ยจะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ยประมาณ 30,000 ปีแสง ในรูปภาพเห็นไหมคะ ไอ้กลมๆข้างล่างตรงนี้คือระบบสุริยะ ไอ้ที่เป็นสีฟ้าๆขาวๆข้างหลังตรงนั้นคืออะไร คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือก นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะว่าระบบสุริยะ เป็นยังไง ทีนี้เรามาดูสมาชิกของระบบสุริยะ ในระบบสุริยะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง ในระบบสุริยะนะคะจะประกอบด้วยดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็วัตถุอื่นๆนะคะ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วง แล้วก็มีดาวเคราะห์อีก 8 ดวงก็คือ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูน นะคะ แล้วก็มีดวงจันทร์ที่เป็นบริวารที่เราค้นพบแล้วทั้งหมด 166 ดวงนะคะ มีดาวเคราะห์แคระทั้งหมด 5 ดวง นะคะ แล้วก็มีวัตถุขนาดเล็กอื่นๆนะคะ อีกนับเป็นล้านๆชิ้นเลยนะคะ ที่เราเจอในระบบสุริยะ รวมทั้งดาวหางสะเก็ดดาวฝุ่นระหว่างดาวเคราะห์ทุกๆอย่างที่อยู่ในระบบสุริยะเป็นสมาชิกทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามารู้จักดาวเคราะห์แต่ละดวงกันนะคะ นักเรียนมองดูภาพนะคะ ภาพการเรียงตัวกันของดาวเคราะห์ข้างบนเนี่ย ด้านซ้ายสุดที่นักเรียนเห็นออกมานะคะ แวบๆออกมาจากด้านขอบๆตรงนั้นคือดวงอาทิตย์ นะคะ และดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดก็คือดาวพุธก็คือถัดออกมา นี่คือการเรียงลำดับดาวเคราะห์นะคะ คือการว่าดาวดวงไหนอยู่ใกล้แล้วก็ห่าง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 ออกมาเรื่อยๆนะคะ เรามารู้จักดาวพุธกันก่อนนะคะ ดาวพุธนะคะก็คือ Mercury นะคะ ดาวพุธเนี่ยจะเป็นดาวเคราะห์นะคะที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะคะ และมีขนาดเล็กมากที่สุดในระบบสุริยะ ใช้เวลาโคจรนะคะ รอบดวงอาทิตย์ทั้งหมด 88 วัน และหมุนรอบตัวเองใช้เวลา ประมาณ 56 วัน ดาวพุธเป็นดาวที่ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวาร นะคะ เราจะเรียกดาวพุธอีกชื่อหนึ่งว่าเตาไฟแช่แข็ง เอ๊ะ ทำไมเราถึงเรียกดาวพุธว่าเตาไฟแช่แข็ง เพราะว่าในเวลากลางวันนะคะ ดาวพุธจะมีอุณหภูมิสูงก็คือร้อนมากๆ แต่พอตกกลางคืนปุ๊บ อากาศกลับติดลบ หนาวเป็นน้ำแข็งเลย เขาเลยเรียกดาวพุธว่าเตาไฟแช่แข็งนั่นเอง ต่อมาดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ก็คือวีนัส ดาวศุกร์เนี่ยจะเป็นดาวนะคะที่มีแสงสว่างมากที่สุดบนท้องฟ้า ซึ่งเราจะพบดาวศุกร์ในเวลาหัวค่ำหรือว่าพลบค่ำเราจะเรียกดาวศุกร์ดวงนั้นอ่ะ เราจะเรียกมันว่าดาวประจำเมือง แต่ถ้าเรามองบนท้องฟ้า ในเวลาตอนเช้ามืด เราจะเรียก ว่าดาวประกายพฤกษ์ ชื่อคนละชื่อแต่มันก็คือดาวศุกร์มันคือดาวดวงเดียวกัน แต่เขาเรียกคนละชื่อเฉยๆ และดาวศุกร์ก็เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวาร และขึ้นชื่อว่าเป็นดาวฝาแฝดของโลกอีกด้วย ใช้เวลาหมุนรอบตัวเองทั้งหมด 273 วันนะคะ แล้วก็โคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยใช้เวลา 225 วัน ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับโลกของเรามากที่สุด รวมทั้งขนาดด้วย มันก็เลยได้ชื่อว่าเป็นดาวคู่แฝดของโลก ทีนี้ อันนี้คืออะไร ดาวเคราะห์ดวงถัดมาคือโลก โลกหรือ Earth โลกเป็นดาวเคราะห์นะคะ ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 3 และมีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมดอยู่ 1 ดวงนะคะ ใช้เวลาหมุนรอบตัวเองทั้งหมด 24 ชั่วโมง และโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 365 วัน โลกเป็นดาวเคราะห์ ตอนนี้นะเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เพราะอะไร เพราะสภาพอากาศนะคะ ปัจจัยหลายๆอย่างเอื้อต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต แต่ตอนนี้ก็มีนักวิทยาศาสตร์นะคะ ที่เขากำลังค้นหาดาวเคราะห์ดวงอื่น ว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นล่ะ สิ่งมีชีวิตสามารถไปอาศัยอยู่ได้ไหม พวกเราก็ต้องติดตามข่าวนะคะ ต่อมาดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเคราะห์นะคะที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 4 นะคะ ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ประมาณ 687 วัน และหมุนรอบตัวเองนะคะ ใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมง มี ดวงจันทร์เนี่ยเป็นบริวารทั้งหมด 2 ดวง เราจะเรียก ดาวอังคารเนี่ยอีกชื่อหนึ่งว่าดาวเคราะห์สีแดงหรือว่าดาวเทพแห่งสงครามเพราะอะไร เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเคราะห์หิน ดาวเคราะห์หินที่จะมีออกไซด์ของเหล็กปนอยู่บนหินที่อยู่ดาวอังคารเนี่ยเยอะทำให้เรามองเห็นดาวอังคารจากการส่องกล้องโทรทัศน์เนี่ยเราจะเห็นออกมันเป็นสีแดงๆเขาเลยเรียกว่าดาวเคราะห์แดงนะคะ ต่อมาดาวพฤหัสบดีนะคะหรือว่าจูปิเตอร์ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเคราะห์นะคะที่ใหญ่ที่สุดเลยในระบบสุริยะของเรานะคะ มีขนาดใหญ่กว่าโลกถึงแบบ 11 เท่าเลยนะ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 5 นะคะ หมุนรอบตัวเองเนี่ยใช้เวลาประมาณ 9.925 ชั่วโมง ซึ่งจะเร็วกว่าดาวดวงอื่นๆ ดาวเคราะห์ดวงอื่นๆเนี่ยเยอะเลยนะคะ แล้วก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาทั้งหมด 12 ปี ดาวพฤหัสบดีมีอีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่าโลกยักษ์ เพราะว่ามีขนาดใหญ่มากที่สุดในระบบสุริยะ และดาวพฤหัสบดีจะเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะคะ ดาวพฤหัสบดีจะไม่เป็นดาวเคราะห์หินแล้วนะ ต่อมาดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยจะเป็นดาวเคราะห์นะคะ ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นลำดับที่ 6 และที่สำคัญดาวเสาร์จะมีอะไรคะ มีวงแหวนขนาดใหญ่เห็นไหมอยู่ล้อมรอบ ซึ่งจะประกอบไปด้วยก้อนหินแล้วก็น้ำแข็งเนี่ยปะปนอยู่ นะคะ จะหมุนรอบตัวเองเนี่ยใช้เวลาประมาณ 10.42 ชั่วโมง แล้วก็มีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมด 62 ดวงอย่างเช่นอะไร ไททัน ไมมัส รีอา ทีทิส นะคะ พวกนี้ และจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาทั้งหมด 29 ปี ดาวเสาร์เป็นดาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์ที่อะไรที่สวยที่สุดเพราะอะไร เพราะเขามีวงแหวนใช่ไหมคะ และดาวเสาร์ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 รองจากดาวพฤหัสบดีนะ ต่อมาดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสเนี่ยหรือดาวมฤตยูเป็นดาวเคราะห์นะคะที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นลำดับที่ 7 นะคะจัดเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะคะจะโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ย ใช้เวลาประมาณ 84 ปี และหมุนรอบตัวเองใช้เวลา 17.24 ชั่วโมง มีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมด 27 ดวง ต่อมาดาวเนปจูน ดาวเนปจูนนะคะ หรือว่าดาวเกต เป็นดาวเนี่ยที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุดก็คือเป็นลำดับสุดท้ายคือลำดับที่8จัดเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะคะ จะโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลา 165 ปี หมุนรอบตัวเองเป็นเวลา 16.06 ชั่วโมง มีดาวบริวารทั้งหมด 8 ดวงมีฉายาว่าเทพเจ้าแห่งท้องทะเลโรมันหรือดาวสมุทรเห็นไหมมันมีสีอะไร สีน้ำเงิน นักเรียนหลายคนอาจจะเคยได้ยินเขาพูดถึงดาวอะไรดาวพลูโต แต่ก่อนดาวพลูโตจัดอยู่ในดาวเคราะห์ แต่มันโดนถอดออกไปแล้ว เพราะอะไร เพราะว่า วงโคจรของดาวพลูโตอ่ะมันไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับดาวเคราะห์ดวงอื่นที่เขาหมุนรอบดวงอาทิตย์ ดาวพลูโตจึงโดนจัดให้เป็นดาวเคราะห์แคระแทนนะคะ อันนี้คือสรุปว่า ดาวพุธใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ 88 วัน เราเรียกดาวพุธอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร เตาไฟแช่แข็ง ดาวศุกร์ ดาวศุกร์คือดาวที่ปรากฏแสงสว่างมากที่สุดบนท้องฟ้า และได้ชื่อว่าเป็นอะไร เป็นดาวฝาแฝดกับโลก ต่อมา Earth คือโลกของเรา โลกของเราเป็นดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตเนี่ยอาศัยอยู่ หมุนรอบตัวเองใช้เวลา 24 ชั่วโมง และโคจรรอบดวงอาทิตย์ประมาณ 365 วัน ต่อมา ดาวอังคาร ดาวอังคารจะเป็นดาวเคราะห์สีแดงนะคะ หรือว่าดาวเทพแห่งสงคราม เป็นดาวเคราะห์หินที่มีออกไซด์ของเหล็กอยู่มากทำให้เรามองเห็นมันเป็นสีแดง นะคะ ต่อมาดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยในระบบสุริยะ และเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะคะ ดาวเสาร์นะคะเป็นมีฉายาว่าเทพเจ้าแห่งการเกษตร แล้วก็เป็นดาวเคราะห์ที่มีความแบบสวยงามที่สุดในระบบสุริยะเลยนะคะ ต่อมาดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสเนี่ย จะเป็นดาวนะคะที่มีอุณหภูมิ ต่ำก็คือติดลบถึง 224 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาดาวเนปจูน ดาวเนปจูนเนี่ยจะได้ฉายาว่าเทพเจ้าแห่งท้องทะเลโรมันนะคะ หรือดาวสมุทรนั่นเอง เมื่อสักครู่นี้ที่ครูพูดไปก็คือเป็นดาวเคราะห์ ทั้ง 8 ดวงนะคะ ที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลของเรา ทีนี้เรามาดูตรงนี้คือดาวเคราะห์น้อยในระบบสุริยะ เห็นไหมคะ ดาวพลูโตถูกจัดอยู่ในดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์น้อยจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ดวง ดาวเคราะห์น้อยหรือดาวเคราะห์แคระนั่นแหละลูก ก็จะมีอะไรบ้าง มีเซเรส มีพลูโต มาคีมาคี เฮาเมอา และก็ อีริสนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักดาวเคราะห์น้อยกันทีละดวงเลย อันดับแรกเรามารู้จักกับซีริสก่อนนะคะ ซีริสเนี่ยเป็นดาวเคราะห์แคระนะคะที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะคะ และเป็นดาวเคราะห์แคระดวงเดียวที่อยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อย หรืออยู่ในระบบสุริยะชั้นในนะคะ แล้วก็ยังเป็นดวงดาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแถบดาวเคราะห์น้อยอีกด้วย นะ ต่อมาดาวพลูโตนะคะ ดาวพลูโตเนี่ยเป็นดาวเคราะห์แคระนะคะลำดับที่2นะคะจาก ดวงอาทิตย์ นะคะ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกจำแนกให้เป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 9 ในระบบสุริยะ เห็นไหม ก่อนจะมีการเปลี่ยนสถานะในปีคริสตศักราช 2006 ดาวพลูโตมีขนาด เพียง 2 ใน 3 ของดวงจันทร์โลก มีรัศมีประมาณ 1,137 กิโลเมตร มีวงโคจรเป็นวงรี นะคะ ดาวพลูโตใช้เวลาถึง 200 นะคะ 48 ปีเลยในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ต่อมา เฮาเมอา เฮาเมอาเนี่ยเป็นดาวเคราะห์แคระลำดับที่ 3 นะคะ ในระบบสุริยะ มีขนาดใกล้เคียงกับดาวพลูโตนะ มีรัศมี ประมาณ 620 กิโลเมตร มีอุณหภูมิเฉลี่ยติดลบถึง 241 องศาเซลเซียสเลยนะ แล้วก็ดาวเฮาเมอาเนี่ยได้รับการจัดอันดับนะคะ ให้เป็นหนึ่งในวัตถุขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะนะคะ ที่หมุนรอบตัวเองเร็วที่สุด โดยใช้เวลาเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้น ทำให้รูปร่างของดาวเนี่ยคล้ายรูปวงรี เพราะมันเร็ว แต่ดาวเฮาเมอาเนี่ยโคจรอยู่ในระบบสุริยะชั้นนอกนะคะ จึงส่งผลให้ดาวเฮาเมอาเนี่ยใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์มาก ก็คือยาวนานถึง 285 ปีนะคะ ต่อมา มาคีมาคีนะคะ ดาวมาคีมาคีเป็นดาวเคราะห์แคระลำดับที่ 4 นะคะ จากดวงอาทิตย์ อยู่ในแถบไคเปอร์เช่นเดียวกันนะคะ เป็นดาวเคราะห์แคระขนาดเล็กนะคะ มีความสว่างเป็นอันดับ 2 รองจากดาวพลูโตนะคะ มาคีมาคีเนี่ยใช้เวลาหมุนรอบตัวเองเนี่ยประมาณ 22.5 ชั่วโมง ซึ่งจะใกล้เคียงกับโลกเลยนะคะ แต่ว่าใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยนานถึง 305 ปี มีอุณหภูมิเฉลี่ย ติดลบอยู่ที่ 239 องศาเซลเซียส ซึ่งมันหนาวมาก หนาวจนแข็งเลยนักเรียนอยู่ไม่ได้นะคะ เพราะอะไรถึงหนาว เพราะว่าดาวเคราะห์แคระมาคีมาคีเนี่ยจะมีองค์ประกอบหลักเป็นน้ำแข็งแล้วก็ของแข็งนะคะทำให้อากาศมันติดลบเยอะ ต่อมาเป็นอีริสนะคะอีริสเป็นดาวเคราะห์แคระนะคะที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุด แต่มีมวลมากที่สุดเหมือนกัน รัศมีของดวงดาวอยู่ที่ประมาณ 1,163 กิโลเมตร ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าดวงจันทร์ของโลกอยู่เพียงนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ลบ 237 องศาเซลเซียส ถ้านักเรียนฟังมานักเรียนสังเกต ส่วนใหญ่แล้วดาวเคราะห์แคระที่ครูพูดมาเนี่ยอุณหภูมิจะติดลบอยู่ที่ประมาณ 200 องศากว่าๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้คือเกมดาว เมื่อเราได้เรียนเนื้อหามาแล้ว นักเรียนจะเติมชื่อดาวเคราะห์ ได้ถูกต้องไหม โดยเขาจะคุณครูนะคะจะเว้นที่ว่างไว้ให้ 3 ดวง ซ้ายมือสุดของนักเรียนคือดวงอาทิตย์ ถัดมาเป็นเมอร์คิวรีคือดาวพุธ ถัดจากดาวพุธมา คือดาวอะไร นักเรียน เขียนคำตอบของตัวเองลงไปในกระดาษในสมุดนะคะ ถัดจากดาวพุธถัดมา 1 ถัดมา 2 ลำดับที่ 3 คือดาวอะไร 4 เป็นดาวอังคาร 5 จูปิเตอร์ 6 ดาวเสาร์ 1 2 3 4 5 6 7 ดาวอะไร เติมไปแล้วใช่ไหม ต่อมาดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายคือดาวเนปจูนเรามาดูซิว่าคำตอบของพวกเราถูกต้องไหม คำตอบของเกมดาวคือ ลำดับที่ 1 คือดาวพุธคือเมอร์คิวรีใช่ไหมคะที่อยู่ถัดจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 คือวีนัสก็คือดาวศุกร์ใครตอบถูกบ้างเก่งมากลำดับที่ 3 คือ Earth ก็คือโลกของเราลำดับที่ 4 คือดาวอังคารลำดับที่ 5 คือดาวพฤหัสลำดับที่ 6 คือดาวเสาร์ลำดับที่ 7 คือดาวยูเรนัสและดาวเคราะห์ลำดับที่ 8 ลำดับสุดท้ายก็คือดาวเนปจูนนะคะส่วนดาวพลูโต นี่ส่วนดาวพลูโตนี้ นะคะเป็นดาวเคราะห์แคระแล้วไม่ได้เป็นดาวเคราะห์แล้วนะ สำหรับบทเรียนเรื่องระบบสุริยะนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้คุณครูนะคะฝากนักเรียนเนี่ยทบทวนบทเรียนนะคะแล้วก็ทำใบงานนะคะทำงานที่ครูมอบหมายให้นะแล้วเราพบกันในบทเรียนหน้า นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย